นี่นะเดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
เกี่ยวกันเลยเมื่อวานฝนตก
คือคือชุดแรกที่ว่ามาบางแสนแล้วกลับรอบฝนนะไปตั้งเยอะนะพี่ แล้วก็หลังฝนหยุดนี่
อันนี้ยำห้าไข่อะครับ
ยำห้าไข่ค่ะ
signature ร้านเลยนะ
ยำห้าไข่ของเราสองร้อยบาท
เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะพี่
เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยค่ะสองร้อยค่ะสองร้อยค่ะ สวัสดีค่ะยังไงก็ขอฝากร้านด้วยนะคะร้านน้ำฝนนะคะตั้งอยู่เลียบชายทะเลนะคะถ้าลูกค้ามาจากในตัวเมืองนะคะพอเลียบชายทะเลนะคะจะมีวงเวียนปาโลมาทางด้านโน้นแต่เราจะอยู่ทางวงเวียนเรือสำเภานะคะเป็นรถ สีแดงประมาณนี้นะคะอยู่ติดกับร้านน้ำค่ะมีอาหารมากมายหลากหลายอย่างนะคะตอนเย็นยังไงแวะชิมแวะชมแล้วก็แวะพักผ่อนรีแลกซ์ได้ตามสบายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะ นี่นะเขาว่ามีร้านเด็ดร้านดังนะมาเปิดใหม่นะ บนสะพานใหม่นะดูคนลุมล้อมนะนี่นะ นะ เขาบอกแม่ค้าร้านนี้แซ่บมากนะมาตามกระแสนะ นี่หนุ่มเมืองชล ชาแนล มาจัดให้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูยำมันๆในร้านนะเป็นร้านยำนะ
รถเลยไหม โอเคนะครับ
นะเรามาดูวัตถุดิบทางร้านนะนี่นะ
เดี๋ยวลูกค้างงอะไรคือยกรถ
นะ
ยกรถมันก็จะรวมทั้งรถสองชุด
นี่นะได้ยินว่ายกรถนะโอ้ไข่
ของครูยกรถสองชุดยำไข่ปลาร้าไหมครับ
ร้านนี้ทีเด็ดห้าไข่นะ
ยำไข่ปลาร้ายำ
ไปแล้วนะคะ
นะ
กุ้งปลาร้าหอยแครงปลาร้าปูม้าปลาร้ากุ้งดองปลาร้า
เป็นรถพ่วงเล็กๆนะแต่น่ารักนะ
แล้วนะคะ
เดี๋ยวทักทายแม่ค้าก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ของพี่
สวัสดีครับนี่นะแม่ค้าแซบนะ
คิวมีแค่นี้นะครับผมสามอย่าง
แซ่บซิ่งค่ะวัน
ของพี่
แซบ
นี้
สี่
ซิ่งนะอันนี้ยำอะไรครับ
อันนี้
ของพี่
ยำห้าไข่ยำกุ้งสดยำแซลมอนค่ะไม่ปลาร้าจ้า
สิบเก้าครับผม
ยำห้าไข่นะ
ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าบ้านเดียวกันนะคะ
สิบเก้า
หืมแซ่บๆเลยนะดูพริก
สิบแปดแล้วก็
แซ่บซิ่งแซ่บสายด้วยพี่
แปด
แซบซิ่งแซบสายนะมาสายนะไม่ใช่อะไรนะครับ
อันนี้มาสาย
อืม ดูน้ำยำฉ่ำๆนะ อันนี้ห้าไข่นะครับ
ห้าไข่ค่ะเราใช้ใช้พริกสวนพริกแดงจินดานะคะ
ได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวหนู รอเรียกตามหมายเรียกเลยครับผม
อืม นี่นะตามคำเรียกร้องนะ
อย่าง
ครับผม
แยกน้ำได้ไหม
อ่า
เพราะว่าผมมาประมาณทุ่มหนึ่ง
ได้ครับผม
อ่าแยกแยกน้ำเนาะ
โอเค
เอาเป็นยำไข่ห้าอย่าง
ของพี่มาหนึ่งทุ่ม
ประมาณหกเอาหกโมงครึ่งแล้วกันหกโมงครึ่งเนาะ
อ่าหกทุ่ม
สีน้ำยำฉ่ำๆเลยนะ
อ่าสักครู่นะครับพี่หนูฝั่งนี้ก่อน
ได้ได้ได้
ของพี่เอาอะไรบ้างครับ ยำแซลมอน ยำแซลมอนอันนี้ปลาร้าไหมครับ ยำแซลมอนปลาร้าอย่างเดียวนะครับผมคิวที่สิบแปดแล้วก็คิวที่สิบเก้า
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
น้องน้ำฝนนะ นี่นะ
ฝนแต่วันนี้ไม่มีฝนนะคะเมื่อวานมีไปแล้ว
สวยไหม วันนี้ไม่มีฝนนะนี่นะออเดอร์เข้ารัวๆนะ
สิบแปดสิบเก้า
กุ้งเราจะเป็นกุ้งดองน้ำปลามาเรียบร้อยนะคะ
อ๋อกุ้งดองน้ำปลาเรียบร้อยนะครับ นะ
โอเคครับ โอเค แล้วก็ของครูที่โต๊ะ คิวที่ยี่สิบ
วัตถุดิบก็จะใส่
ได้ไหม
ในตู้นะ
อ่ะของครู อ่ะฮะ
สะอาดสะอ้านนะครับร้านนี้
ได้
ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะพิกัดสะพานใหม่นะ
โอเคครับ ของพี่
อ่ายำไข่ห้าอย่างแยกน้ำนะแล้วก็ยำปลาแซลมอนสองอย่าง
ของพี่หกครึ่ง
หกโมงครึ่งมา จ่ายไปเลยจ้ะ
พื้นที่มันค่อนข้างที่จะจำกัด
มารับ แปดสามศูนย์มี
เพราะปกติอยู่ร้านก็จะกว้างกว่า
ยำ
ยำไข่ห้าอย่าง
นี้
ยำห้าไข่อันนี้ปลาร้าไหมครับ
อืม มาขายที่นี่ได้กี่วันแล้วครับ
ไม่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 
ไม่ล้า
วันนี้วันนี้วันวันวันที่
แล้วก็
แล้ว
สาม
มี
ก็
วันที่สามแล้วนะ
ปลาแซลมอน
ยำแซลมอน
ครับ
อันนี้ก็ไม่ล้าเหมือนกันนะครับ
ไม่ไม่ละแยกน้ำนะครับแยกน้ำหน่อย
ไม่ล้า แยกน้
นี่นะ
โอเคเท่าไหร่นะ
ำโอเคครับผม
ยำกุ้งดองน้ำปลาแปดสิบบาท
สองร้อยอ่าสองร้อยร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบครับผม
กุ้งดองน้ำปลาแปดสิบบาทนะนี่นะ
อ่า
ของพี่อะไรครับ
แจ็คครับ
พี่แจ็ค
อันนี้ลูกค้าบ้านเดียวกันนะคะ น้ำยำก็เลย
พี่มาเอาของพี่บอกเลยนะของพี่แจ็ค
แซ่บๆนะ
ใช่ค่ะไปด้วยกัน
อ่าโอเค
โอเคครับผม
ได้ เมื่อวานหมดทุกอย่างพี่
โอเค
เหรอ
หมดทุกอย่างก็เลยก็เลยออกมาช้านิดนึงเพราะต้องเตรียมของเยอะ
ยำหมดเลย
อืมอันนี้เป็นอะไรครับแซลมอนเหรอ
แซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนนะเท่าไหร่ครับแซลมอน
นักลมชมวิวกันก่อนนะคะ
แซลมอนที่นี่ร้อยยี่สิบค่ะพี่
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะมีทั้งแบบปลาร้าไม่ปลาร้าเนาะ
มีทั้งแบบปลาร้าไม่ปลาร้า
ของพี่อ่า
นะ ใส่กล่องให้เลยนะครับ
ของพี่ที่เฟซ แบบหมูโอเคครับผม
นั่งกินชายทะเลได้เลยนะครับที่สะพานใหม่นะ
เดี๋ยวหนูเรียก
เดี๋ยวประมาณกลางเดือนแม่ค้าก็น่าจะหยุดสามวันนะคะ
อืม
เพราะต้องต้องต้องปรับปรุงรสใหม่
นะ อ๋อขยายรถ
ไม่ขยายใช่ขยายนิดนึงพี่
นี่นะ
ค่ะจอดรถกันแบบว่าเรียงกันเลยเมื่อวานฝนตก
นี่นะเดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
คือคือชุดแรกที่ว่ามาบางแสนแล้วกลับรอบฝนนะไปตั้งเยอะนะพี่ แล้วก็หลังฝนหยุดนี่
อันนี้ยำห้าไข่อะครับ
ยำห้าไข่ค่ะ
signature ร้านเลยนะ
ยำห้าไข่ของเราสองร้อยบาท
แต่ว่าสิ่ง
เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะพี่
อยากได้มันไม่
เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยค่ะ
<laughs> ยำห้าไข่สองร้อยนะนี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้สแกนเท่าไหร่ครับสาม
มีไข่อะไรบ้างครับ
ก็มีไข่ปลาเลเซียวนะคะไข่ปูม้าแล้วก็ไข่หมึกนี่เราจะใช้เป็นหมึกกล้วยค่ะ ค่ะแล้วก็
อืม
ไข่แมงไข่แมงดาไปแล้วเนาะแล้วก็ไข่แดงเค็มใช่แล้ว
ไข่แดงเค็ม สองร้อยบาทนะ
โอเคของพี่ สองร้อยบาท
signature ร้านเลยนะครับ ก่อนจะมาขายยำไปทำอะไรมาก่อนครับ
ก็เปิดร้านอาหารเนี่ยค่ะเปิดร้านส้มตำยำนี่แหละค่ะ
อืม
ใช่
นี่นะแบบนี้นะ
ร้อยร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาทจุกๆเลยนะ
อ๋อ พร้อมเพย์ครับผม
ที่อะไรเนี่ย
โอเค ไหนพี่โค วิวิ
ในบรรยากาศร้านนะ
วิวิมด
อ่าโอเค
ลูกค้า
อ่ะคนนี้
ขานชื่อด้วยนะ <laughs> ยำแซลมอนเผ็ดกลางทุกอย่างแยกน้ำปลาร้าไหมไม่ปลาร้า
ลูกค้ารอยำนะ
ศูนย์หกห้าครับ
ปลาร้า
สามเก้าหก เก้าเก้าสองสี่ครับผม
อ่าเผ็ดกลางแยกน้
เมื่อวานผมจะมาหาน้ำฝนทิ้งแล้วกลับมาไม่ทัน ไปประจวบมา
ำไปประจวบ
อืมไปหาเจ๊เล็กไปหาเจ๊หนึ่งมา
ตาฝาก
อืม
ฝากสวัสดีเจ๊เจ๊ทั้งสองด้วยนะคะเจ๊เล็กแล้วก็เจ๊หนึ่งนะคะ
<laughs> เจ๊หนึ่งอ่า
ครับผม
ไอดอลเหมือนกันค่ะ
ไอดอลเหมือนกันนะ
เออไอดอลเหมือนกันติดตามอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋ อ
เห็นเจ๊หนึ่งเข้าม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 าเม้น
นี่ครับผมสามอย่าง
อ่าเห็นพี่เห็นอยู่คอมเมนต์อยู่
อยู่ ใช่ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสขึ้นไปเยี่ยมเดี๋ยวจะทำทำพ็อปไปฝากนะคะ
เรียบร้อยครับผม
มีน้ำตาลใช้น้ำตาลอะไรครับ
น้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวค่ะพี่สูตรของที่ร้าน
น้ำตาลมะพร้าวเลยนะ นี่นะอืม
ใช่
นะ
มะนาวบ้านเรานะคะ
มะนาวบ้านเรา
พอดีบ้านแฟนอยู่บ้านแถวค่ะใช่
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วใช่ครับผมบ้านปลูกสวนมะนาวเอง
มาจากแถว
อ๋อ
ส่วนปลาร้านี่บ้านค่อย
<laughs>
บ้านค่อยจ้า
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮ้าจ้า
นี่นะอันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้นะคะเป็นยำยำไข่หมึกไข่หมึกกับไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ยำแซลมอนแยกน้ำของผม
มีคนทักไปบอกพี่พี่ต้องมาถ่ายนะร้านนี้นะ โอ้พี่อยู่ประจวบตอนเนี้ยอ๋อกลับมาเดี๋ยวมาเมื่อวานกลับมาไม่ทันมาไม่ทัน
เขาไม่สนิทมึงหรอกค่ะเขาสนิทมึงเขาต้องบอกมึงหาทางบอกมึงจนได้
มะม่วงข้าวโพดปกติทั้งสองเลยนะตัวเอง
ถามจริงชลบุรีมันรู้จักคนมันร้อยคนพันคนทำไมเขาจะไม่บอกไม่ได้
ใส่หมวก
เขาแสดงว่าเขาไม่อยากบอกมึงมึงไม่ต้องคิดอะไรหรอก
ปกติเปิดร้านถ้าร้านปกติคือสวยสะบัดสากซอยเมลี่พี่เปิดห้าร้าน
น่า
อ่าตรงร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เอาไว้เผื่อบางทีลูกค้าใส่ถ่ายรูปบ้างเราถ่ายถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้มี
ก่อนถึงทางโค้งครับผม เลยโลตัสเล็กมานิดนึง
นี่นะ
ไม่แล้วตรงครับผม
ใส่ปลาแซลมอน นี่ สองไข่ก็ร้อยห้าสิบ
สองไข่ร้อยห้าสิบนะ
ใช่ค่ะ หมึกกล้วยไข่มันจะอร่อย
แต่แนะนำให้กินสี่ไข่นะครับคุ้มกว่า
ห้าเลยค่ะ
ห้าไข่คุ้มค่ะ
เออห้าไข่สองร้อยนะ
ไงก็หน้าเขาคนเดียวไม่ดีก็จะมาบอกว่ามึงทำไมมึงจน บอกก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้สองไข่
อันนี้สองไข่อุ้ย
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้แต่อันแซลมอนแยก
โอเค
อ้าวมึงจนมึงไม่มีเงินไง
ขอโทษทีค่ะอ่ะเดี๋ยวแยกน้ำพี่วัดเอาเจ็ดไอ้ห้าคูณแปดไหมให้แยกน้ำมันหน่อย
มึงเข้าใจยังอ่ะ ไม่รู้แหละความคิดก็ต้องคิดอย่างนั้นแหละบอกไปกับแบบนั้นพวกเรามันจนพวกเราไม่มีสตางค์
หน้าร้านเป็นอย่างนี้เลยนะ นะรถจะเป็นรถพ่วงแบบนี้เลยนะนี่นะ นะแบบนี้นะครับ
โอ้ยอย่าไปใส่ใจเลยบอย
มีรับคนละครึ่งด้วยนะนี่นะ
มันจะตื่นเต้นหายเหี้ยอะไรนักหนาหน่อยเยอะ
ร้านนางสวยงามมากนะครับนี่นะ
ถ้าเขานับโทษกับมึงเขาก็มาบอกมึงได้
นี่ แต่เบาๆนะมันคว่ำนะมัน
นะแซ่บซิ่งนะ
ถามเสียงเอางี้นะไก่ที่สมบูรณ์อะไรอ่ะเขาเป็นเพื่อนเฟซกันกูทำไม เขาจะทำไม่เป็นเลยเหรอ ถ้าเขาอยากจะบอกทำไมเขาจะบอกไม่ได้ โทรทางเฟซก็ได้คนเราอ่ะ ไอ้จะมาเอาจะมาเอาเบอร์มาไว้ทำไมเพื่อนเฟซไอ้ไอ้ไอ้หญิงเขาก็เป็นเพื่อนเฟซกับมัน
แซลมอนเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ
เฟซกับเขา ถ้าอยากบอกเขาก็บอกได้เขายังไม่บอกพวกเราเลย
หลังจากหยุดกลางเดือนคิดว่าสถานที่น่าจะ
ก็ให้เขาบอกมันแค่สองคนเนี่ยตรงนี้ล่ะ
หมายถึงรถอะนะคะน่าจะน่าจะกว้างขึ้นกว่านี้
อืม
ใช่
น่าจะใส่ของได้จุกมากกว่านี้
พัน อ๋อขยายร้านว่ากันไป
ใช่ค่ะ
พิกัดร้านนะสะพานใหม่นะเห็นเรือใบนี่เลี้ยวซ้ายมาสังเกตขวามือเลยนะครับ ร้านน้องน้ำฝนนะ ร้านแซ่บซิ่งนะ
แซบซิ่งค่ะถ้าอยู่ร้านไม่ได้ซิ่งแต่ถ้าอยู่นี่ต้องซิ่งมาแล้วถึงจะได้แซบ
<laughs>
แล้วก็กูไม่เคยคิดมันเป็นโทษกูอยู่แล้ว ตอนมึงก็รู้กูเป็นคนนิสัยยังไง
แยกน้ำกลับบ้านก็มีนะ
คบได้ใครจะว่าร้ายว่าอะไรแต่กูคบได้คนอย่างมันกูไม่คบมันไม่เคยทักไม่เคยส่งกูเลยกูรวยกับอิจฉาทุกคนก็รู้
ก่อนจะออกมาลูกค้าก็ออเดอร์แล้วก็โทรสั่งไว้แล้วก็มีค่ะพี่
อืม
สั่งผ่านเฟซค่ะ
ฮะ
สั่งผ่านเฟซของแม่ค้า
อ๋อสั่งผ่านเฟซเลยจองคิวกัน
สั่งผ่านเฟซ บางทีก็อาจจะไม่ได้ได้เมนได้ตอบว่าหนูหนูต้องทำงานเราไม่มีแอดมินอะนะคะต้อง
อ
ขอืออภัย
ม
ส่วนมากจะหนูกับเขาช่วยกันตอบสองคน
ไว้ด้วย
อ๋อ
ถ้าว่างเงี้ยก็ถึงจะได้เม้นตอบพี่เพราะบางทีกลับจาก
เอาเบนมาเลย
กลับจากนี่ปุ๊บไปตลาดต่อเลย พี่แบมบูใครเอ่ย
คนนี้
โอเค
พี่ขออนุญาตแยกน้ำ
ค่ะ
ของไม่ปลาร้า
สองอัน
พี่
แยกน้ำเหมือนกันนะคะเป็นกลางเนาะพี่เนาะ
แซลมอนยำสองไข่
แต่เดี๋ยวมึงดูกูด่า
แซลมอน
ใช่เหรอนี่
กูด่า
จ้ะ
อ้าวน้องเบื่อก็ไม่ต้องมาสารแหน่สารแหน่มึงทำเองไปเลย
ดูเมนูนะครับ นะห้าไข่สองร้อยนะ
กูไม่สนหรอก
มียำยกรถสี่ร้อยบาทนะ
ใช่กูไม่สนหรอกกูไม่ใช่มึงด่าเลยกูไม่สนเพราะมึงไม่ได้เลี้ยงมึงไม่ได้ลงทุนมึงจะมาเก็บที่อะไรแขกก็ไม่ต้องไปเชิญมา
ขอบคุณนะคะ
จะบอกเลย
ขอโทษที่ให้รอนานด้วยนะคะ
ใช่เพราะกูไม่เคยนับถืออยู่แล้วบอกตรง
ที่นั่งรอเป็นกลุ่มแล้วลูกค้า ด้านหลัง บางทีลูกค้ารอเยอะๆก็เกรงใจอยู่นะพี่
ธรรมดาของ
พยายามจะ
ของแซ่บต้องรอครับ
เรา ใช่เราเราอยากให้มัน มีมาตรฐานไปด้วยใช
ให้ได้ได้ทานทุกคนและได้กินทุกคน
่
รับผิดชอบไป
อ่ะครับ
ลูกค้านั่งรอกันอยู่ด้านหลังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นไงครับประจวบร้อนไหมคะ ฝนตกไหมคะ
ก็ไม่ร้อนนะครับไม่ตกครับ
อืม
อากาศดีครับ
จริงป่าแล้วมันก็เชิญมาหายที่อะไรมันก็ไปเชิญในงานตายดองตาย
ก็ออกแต่ตอนเย็นครับกลางวันไม่ได้ออก
คนไหนเป็นเจ้าภาพ
เจอพี่กบไหมคะพี่กบก็อยู่เนาะอยู่ที่ประจวบไหมคะ
เจอ อยู่ปรานบุรีครับ
อ๋อเห็นเห็นเห็นคุณพี่ถ่ายรูปลง
อ่าใช่
ยังไงก็เป็นไอดอลน้ำฝนทุกท่านนะคะ
<laughs>
อย่าพลาด เอากล่องนี้ขึ้นมา
ต่อด้วยยำอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนแยกน้ำแล้วก็ห้าไข่ค่ะ
ห้าไข่ออกอีกแล้วนะ
ลูกค้ามาทุกท่านส่วนมากคือต้องมีห้าไข่
อืม
จะมีห้าไข่
อะไรมึงก็มาเก็บดองเอาอ่ะ
ห้า
ในอนา ในอนาคตน่าจะมีหกไข่เจ็ดไข่นะ
น่าจะ
ห้าไข่ของร้านนี่เป็นเมนูแนะนำ ต้องลอง
อ๋อ signature เลยนะครับ
ใช่ครับ
ราคาถูกด้วยนะสองร้อยบาทนะ หากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ
ของพี่มี
พี่มะม่วงข้าวโพดใส่ปกติ มะม่วงข้าวโพดใส่ได้ปกติ พอแยกน้ำไปถ้าเกิดพี่ไม่ทานพี่ก็
ของพี่เขามีห้าไข่กับยำแซลมอน
อา อากาศมันร้อนอ่ะพี่ที่แช่ที่แช่เรามันไม่มีไงเราก็ต้องมาหั่นที่หน้างานเอา
อืม นี่นะจะถ่ายให้ดูแบบเทสเดียวจบนะ ไม่ต้องตัดต่อยากนะนะน้องฝน
ถ้าหั่นมือก็เห็นเห็นเลยค่ะ
<laughs>
เรียบร้อยครับผม
จริงแล้วน้องฝนเป็น costume ด้วยนะพี่เนี่ยหนูยังกลัวเลยถ้าเกิดกองถ่ายเปิดเนี่ยหนูต้องเข้านะ
หรอ
ต้องหยุดร้าน
อืม เป็นอะไรนะครับ
เป็น costume design เอ่อของของค่ายสามเสียนค่ะงานละครตอนเช้าหนังจักรวงศ์อะค่ะ
อ๋อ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 ครับ
ใช่ ยุคใหม่นะคะยุคหลังๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็มีรุ่นเดิมๆท่านก็เป็นที่ปรึกษากันอยู่
อืม
พอดีโควิดแล้วเขา ไม่ได้ถ่ายทำต่อ ไข่ปูม้าแดงๆแน่นๆเลย
นี่นะห้าไข่นะ นะ อืม
สองร้อยบาทคุ้มกว่า ถ้ากินไข่เดียวก็ร้อยหนึ่งละ
ห้าไข่นี่สองร้อยนะครับ
มีบังคับให้ลูกค้าได้ทานวันนี้
นะเป็นไข่แมงดานะครับ แล้วก็จะต่อด้วยไข่หมึกนะ นี่นะสองร้อยบาทนะครับแยกน้ำนะ
ของพี่สักครู่นะครับผม ยังไม่ถึงคิว
คุณครูแล้วใช่ไหมครูเสื้อเหลืองคือเซตโน้นนะ
ใช่เบอร์เบอร์สี่ของครูทั้งหมด
โอเค โอ้
บินยาวเลยครับ
บินยังกองกันอยู่ท้ายเลยที่ยังไม่ได้กระจายเลย
ยำห้าไข่ครบแล้วเนาะอันนี้
งานบิน นี่ขนาดเพิ่งเปิดร้านใหม่นะ
ลูกค้าหน้าร้านจากร้านอาหารที่ที่ฝนทำลูกค้าตามมาก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ลูกค้าใหม่
อืม
ลูกค้าใหม่ที่มาเที่ยวแล้วก็ที่ได้เห็นเราตรงนี้ค่ะเพิ่มอีก
สอง
เก้าสิบ
อืม
ไข่มี
เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะพี่
มันมีทั้งหมดห้าไข่พี่ มีไข่ปู ไข่ปลาเรียวเซียว ไข่แมงดา ไข่หมึก ไข่แดงเค็มครับผม คุณพี่เลือกได้เลยครับว่าสองไข่เอาอะไรบ้าง
ปลาร้ากุ้งสดหอยแครงปู
คิวที่ห้าใกล้ถึงหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะอันนี้คิวที่สี่แล้วค่ะพี่จ้ะ
ต้องเอาใบคิวไหมคะ งั้นเดี๋ยวจะได้ยืนรอเลย
ได้ค่ะ
ต้องเอาบัตรคิว
วัดของครูเนี่ยปลาร้าหมดเลยใช่ไหม
อืมครับผม ของครูปลาร้าหมดเลย ของพี่คิว
ทั้งหมดกี่อย่างครับ เมื่อกี้บินเมื่อกี้
ปลาร้าหมดเลยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างค่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้โห นี่คือ คนเดียวใช่ไหมครับที่สั่ง
ก็ต้องมาอย่างนี้เลยครับพี่
กลุ่มนู้นค่ะ
โอ้โห
ใช่ครับผม ของพี่
บอกน้องได้เลยค่ะพี่
เอาห้าไข่เลยก็ได้
ยำห้าไข่ปลาร้าไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ยำห้าไข่ไม่ล้าครับผม อย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมของพี่ อ่าสองร้อยครับผมยำห้าไข่ ครับผม
อายำหอยแครงนะ
ยำหอยแครงก็ไม่ล้านะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ นานแล้วนะครับ
ถ้าน้ำยำเยอะหน่อยก็จะขออนุญาตถอดแมสมาชิม
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้แปดอย่างลูกค้าทาน
อืม
สวัสดีครับ
วัดขอกล่องสี่เหลี่ยม
นี่เป็นยำอะไรครับ
อ่า อันแรกอันนี้ยำห้าไข่ยำไปเลย
ยำห้าไข่อีกแล้วนะ เดี๋ยวมาปิดท้ายที่ยำห้าไข่นะครับ
ห้าไข่
คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะ
ครับผม
มาคอยสรรหา ร้านยำร้านอาหารอร่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ
อย่างเดียวนะครับพี่ ครับผม
มีเยอะนะชลบุรีเราร้านอร่อยก็มีเยอะอยู่ร้านยำก็มีเยอะมีแต่พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับ
คิวที่ยี่สิบได้ครับผม
อืม เดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ
อ๋อ อ๋อ
เจอกันที่ตลาดก็ทักทายกันปกติน่ารัก
นี
อืม
่
ยายนั่งรออยู่ แป๊บคิว
อืม พริกมีสองแบบใช่ไหมครับ
พริกมีสองแบบค่ะในพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแดงจินดา
อืม อืม
เราใช้สองอย่าง
เบอร์ยี่สิบเอ็ดพี่เขาสวยผู้สา
นะ มาดูยำห้าไข่อีกแล้วนะ สองร้อยบาทแบบจุกๆนะ ไม่รู้จะถูกไปไหนนะครับ
ถูกไม่ไปไหนค่ะ ถูกต้องมานี่
ถูกต้องมานี่นะ ที่นี่ที่เดียวนะ น้องฝนบอกนะ
ของครู
นะ ไข่ปูนะ ไข่ปูบ้านจุกๆเลยนะ
เลขที่เบอร์ห้า
ต่อด้วยไข่ปลานะครับ
อ๋อของพี่ เบอร์ที่ห้า
แล้วก็ต่อด้วยไข่แมงดานะครับ
ยำไข่ เอ่อไข่แมงดาอย่างเดียวนะครับ
ไข่แดงไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อด้วยไข่หมึกนะ
ยำไข่อย่างไข่หนึ่งหนึ่งร้อยสองร้อยยี่สิบครับผม
ตัวหรือเปล่าคะ ตัวหนึ่ง
นี่นะ ห้าไข่นะ
โอ้ย
อืม
ไข่หมึกหมึกกล้วยแน่นๆเลยค่ะ
อื้อหือ จุกๆเลยนะ
มาเป็นลำเลยค่ะพี่เขาเรียกเป็นลำหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ได้เป็นพวงนะ
ไม่ได้เป็นพวง
นี่นะ นี่นะห้าไข่จุกๆนะ
อันนี้ลูกค้าทานเลย
ลูกค้าทานที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องฝนมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ